สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำของทีมงานเสียงอีสาน มื้อนี้ยายหากำลังเดินทางไปที่บ้านบุ่งหวายตำบลบุ่งหวายอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีพ้อกันกับทีมงานเสียงอีสานสอดแจ้งจ่างป่างแต่ว่าแวะกินข้าวซะก่อนฮอดไสแล้วหึ
เสรภูมิ
ได้ไปไต่ชัยภูมิ
เสรภูมิ
ฮะ
สีสี
เออเสเสลภูมิพี่น้องฮอดเสลภูมิแล้วอีกประมาณร้อยกว่ากิโลค่ำพอดีมาม่วนนำกันเด้อพี่น้องเด้อก่อนสิปิดพักฤดูกาล
บ่ายสองครึ่ง
เออตอนนี้บ่ายสองครึ่งมาพุ่นก็จักห้าโมงหกโมงมาเบิ่งเสียงอีสานนำกันรู้สึกว่าจะเป็นงานที่สองที่สามของเขตอุบลเนาะปีนี้บ่ค่อยได้ลงมาทางพี่ม่วนซื่นโฮแซวนำกันพี่น้องไปพ้อกันหน้าฮ้านหน้าเวทีมื้อนี้รู้สึกว่าจะปลอดฟ้าปลอดฝนอยู่ดอกติเออฝนตกก็เล่นคือเก่าล่ะว่าแต่มันบ่แรงเกินไป เอาพ้อกันกับทีมงานเสียงอีสานสิบห้าสิบหกอยู่เขตอุบลสิบหกอยู่ช่องเม็กปิดวงวันที่สิบแปดกรกฎาคมอยู่บ้านพักอุดรธานีเนาะพี่น้องม่วนซื่นอันนี้หลานชายว่าสิไปเป็นพระเอกอืมเก่าบุเสียงคือผูกหมาเตะเสียงดีอยู่อืมหลานชายมันจะมอขอเดี๋ยวไปนี่ละไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันลูกพี่ชายผมมาขับรถ <laughs>
หิวเขาวแล้ววันนั้นบอก
อยู่เขาเจ้าบ่ทันได้เว้าเอ้ามื้อที่จริงเนี่ยมื้อนี้เนี่ยว่าสิลงกับพุ่นเด้ไปยามพ่อพิเศษไปยามแม่กีอันนี้เวลาสิบ่มีดอก
มันก็เล่นงานก็เลย
อยู่อุบลค่ะ จ้ะ อยู่วารินชำราบค่ะ อยู่บ้านบุ่งหวายค่ะ
พอดีผู้เฒ่าเสียเล่นลำมื้อแลงแล้วก็สิกลับบ้านเลยอืม
ไปเด้อครับพ่อน้ำไปเด้อ <laughs> โอ้อยู่บ้านนี่บ่ครับ
ไปตัว
เสลภูมิ
อยู่นี่อยู่เสลภูมิโอ้บ้านอาจารย์รุ่งโรจน์ก็มันเสลภูมิคือกันบ้านเกิดเราบ้านหยังครับบ้านเรา
บ้านหยังคะ
โอ้นั่นๆทางผ่านมันสิได้คลิปซะติบ้านอาจารย์รุ่งโรจน์
ลุงรถเพชรต้องใส่นี่บ่
เอออำเภอเสลภูมินี่ล่ะโอ้มักเพลงเราตัวหากินดูดิเพลงเรา
ได้หยังครับ
โอ้ชีวิตรุ่งโรจน์ฮ้องไห้ใส่เดือนค่าดองน้องตื่นมาซั่นแหล้วเราแวะกินก๋วยเตี๋ยวซะก่อนคือเป็นตาแซ่บอยู่ดอกคนส่งจอดหลายอันนี้สิแม่นหนองหนองใหญ่แท้เนาะ
ใหญ่ตั่ว
อืม
บึง
อืม
เอาจั่งซั้นล่ะพี่น้องพ้อกันบ้านบุ่งหวายตำบลบุ่งหวายอำเภอวารินจังหวัดอุบลราชธานีไปตะเวนเด้อพี่น้องเด้อฟังหมอลำเรื่องต่อก่อนทำนองเสียงอีสาน เสียงอีสานบ่ลำคือหมู่เด้บ่ลำขอนแก่นดิ
เลยบ่ก็จะควันกันด้วยกันนี่ล่ะ
เอ้า บ่ลำของไผของมันเพราะว่ามีแต่หมอลำแกนมีแต่ตัวท็อปมา คนหนึ่งคณะคนก็ลำบัวบานเคิงคณะคนก็ลำอุดร คณะคนก็ลำขอนแก่นคนคือเห็นว่าบันทึกการแสดงสดหมอลำเรื่องต่อกรคณะเสียงอีสานบ่มีเด้ทำนองนั่นทำนองนี้เพิ่นบ่ได้ระบุเลย้
โอ มันเป็นเอกลักษณ์ของของเลย
เป็นเอกลักษณ์เลยเสียงอีสานนี่เจ้าสิลำทำนองใดก็ได้ว่าแต่เจ้าลำม่วน อีหลีว่าแต่ถือแคนเอาพ้อกันพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนกินข้าวอยู่บัดซะก่อนพ้อกันครับ